นี่คือบรรยากาศเทศกาลโจรชนำทะเมยหรือที่เรียกว่าเทศกาลสงกรานต์ของกัมพูชานั่นเองนะครับทุกคน ใครที่บอกว่าชาวต่างชาติเนี่ยไปเที่ยวที่กัมพูชาที่เขมรเนี่ยไม่เยอะนะครับคุณคิดผิดนะครับทุกคนนี่ครับ ต่างชาติเนี่ยก็ ถั่งโถมไปเที่ยวที่กัมพูชาเหมือนกันนะครับทุกคนและนี่แหละครับก็คืออาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์ของประเทศกัมพูชานะครับ สวัสดีครับพวกผม Narong Channel หลังจากที่เทศกาลสงกรานต์ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับทุกคนเราก็มาดู บรรยากาศนะครับบรรยากาศของประเทศกัมพูชากันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่สงกรานต์เนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับชาวกัมพูชาเนี่ยก็ได้ประเมินนักท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนเยอะเหมือนกันนะก็ชาวต่างชาติเนี่ยก็ไปเที่ยวที่ประเทศเขมรเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน ชาวกัมพูชาเนี่ยก็ได้ประเมินนักท่องเที่ยวนะครับที่เป็นชาวกัมพูชาเนี่ย ก็อยู่ประมาณที่สิบสามล้านคนนะครับทุกคนโอ้โหเยอะจริงๆนะครับสำหรับชาวกัมพูชานะครับและเขาได้ประเมินนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับอยู่ที่ แปด เฮ้ยไม่ใช่ละอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คนนะครับโอ้โหเยอะเลยนะครับทุกคน แปดหมื่น นะครับทุกคนก็ไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชาเนี่ย แปดหมื่น นะครับแล้วก็ส่วนที่ นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวกัมพูชาเนี่ยในประเทศเขาเนี่ย เขาก็ประเมินอยู่ประมาณที่ สิบสาม สิบสาม ล้านคนนะครับโหก็แตกต่างจากไทยมากนะครับซึ่งไทยเนี่ยก็จะอยู่ที่หลักล้านเลยนะครับต่างชาติเนี่ยก็มาเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยมันดูเหมือนไม่ค่อยสนุกสนานนะครับทุกคนก็เลย ทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยก็ดูสีหน้าเอานะครับทุกคนว่าสีหน้าของชาวต่างชาติเนี่ยเหมือนกับไปเดินเล่นนะเหมือนกับไม่ได้ไปเดินสงกรานต์ไม่ได้ไปเดินสาดน้ำสงกรานต์เหมือนที่ไทยเลยนะครับทุกคน มันเหมือนไปเดินเล่นยังไงก็ไม่รู้ครับดูจากรูปแล้วนะครับ เรามาดูมุมมองของ ชาวโซเชียลกันบ้างนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเนี่ย กับมหาสงกรานต์นะครับหรือว่าที่เรียกว่า โจรชนำทะเมยนะครับโอ้โหเลือกยากจริงๆนะครับเลือกยากจริงๆโจรชนำทะเมยนะครับก็หลังจากที่ได้เห็นรูปภาพแล้วเรามาดูมาฟังนะครับว่าชาวโซเชียลเนี่ยเขามีความรู้สึกกันยังไงบ้างนะครับก็คนแรกนะเขาบอกว่าดูหน้านักท่องเที่ยวคงมีความสุขมากค่ะ เออมันจริงๆนะครับดูครับหน้าตาเนี่ยเหมือนไม่ได้เหมือนมาเดินเล่นเหมือนเซ็งๆอะครับเหมือนเนี่ยเหมือนเห็นฝรั่งคนนี้ไหมดูแบบอารมณ์แบบกูโอ้กูมาทำไมวะประมาณนี้นะครับดูแบบคิดเครียดนะครับทุกคนแบบ ดูตึงๆไปเลยอ่ะเหมือนเหมือนมันไม่สนุกอ่ะ เขายังเล่นโทรศัพท์อยู่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้โห นี่แหละครับ คนต่อไปครับเขาก็ บอกว่า ดูพวกเขาเครียดเครียดและดูเศร้าและน่าสงสารนะครับนี่ชาวต่างชาตินะครับเนี่ยดูเขาตึงมากนะครับ เครียดมากเอาดูอ่ะ เขาแบบเครียดมากนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกว่าคือต้องพยายามหาถ่ายที่มีฝรั่งยืนสักคนเพื่อให้เห็นว่ามีต่างชาติอะไรงี้โอ้โหหัวจะปวดนะครับ ก็คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่า แต่ละคนไหลรอยยิ้มบนใบหน้ามากๆมันก็จริงนะครับทุกคนเนี่ยฝรั่งไม่ยิ้มไม่มีความสุขเลยดูไม่มีความสุขเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่านักท่องเที่ยวเขมรเนี่ยสิบสามล้านคนทั้งประเทศมีสิบหกล้าน โอ้ดูสิครับดูเยอะมากเลยนะครับทุกคนเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเท่าที่แอดว่านะน่าจะเป็น ชาวเขมรถ้าส่วนใหญ่ชาวต่างชาติเนี่ยส่วนน้อยนะครับชาวต่างชาติส่วนน้อยเลยที่จะไปเขมรนะครับดูลักษณะแล้วนะครับทุกคน ก็เรามาดูคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่า หาถ่ายตรงที่มีต่างชาติฮ่าฮ่ามีกี่คนเอง คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าประชากรทั้งประเทศสิบเจ็ดล้านคนอืมเป็นสถิติคนเล่นน้ำที่คิดเอาง่ายจริงๆชื่นชม คอมเมนต์ต่อไปครับ บอกว่าสายตาแต่ละคนบ่งบอกถึงความผิดหวังหารอยยิ้มไม่เจอเนี่ยดูครับเขาจะไปฉีดใครครับไม่มีใครแบบ สนุกสนานกับเขาเลยครับทุกคนเนี่ยเขาก็พากันเดินผ่านแล้วก็ถือปืนอ่ะอ่ะเนี่ยคิดเหมือนแอดไหมเนี่ยดูครับ ยืนจับปืนแล้วก็มองหน้าไม่มีความสุขเลยครับทุกคนเนี่ย ดูครับเขาก็ยืนเนี่ยได้ฉีดน้ำก็ไม่รู้เนี่ย คอมเมนต์ต่อไปครับก็ได้มาโต้ตอบว่าจริงค่ะมีต่างชาติไม่กี่คนก็ยังกล้าถ่ายมาลง แล้วดูสีหน้าพวกเขาดูไม่สนุกเท่าไหร่นะครับ ดูครับเนี่ยครับมีเห็นต่างชาติหนึ่งคน เห็นคนเดียวครับที่ใส่หมวกอยู่ตรงกลางเนี่ยเอาคอมเมนต์ต่อไปครับก็บอกว่าดูดีมากๆดูแห้งมากๆด้วยโอ้โหก็ดูแห้งจริงๆครับทุกคนไม่มีใครเปียกไม่มีใครเล่นน้ำเลยครับดูไม่สนุกสนานไม่ร่าเริงเลยครับทุกคน ก็คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าปีหน้ามาเที่ยวไทยนะประเพณีสาดน้ำมีหลายที่ในโลกสงกรานต์มันไม่ใช่สถานที่ที่เป็นผู้คน คอมเมนต์ต่อไปครับบอกว่าหน้าตาสีหน้าแต่ละคน เหมือนคนกำลังมีความทุกข์ เอ้าโอ้โหดูสิครับมีความทุกข์ไหมครับทุกคนดูเอาเองนะครับนะครับ นะทุกคนดูเอาเองนะครับว่าเขามีความสุขไหมนะครับในรูปนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนครับนี่แหละครับโอ้โหก็เป็นความรู้สึกของชาวโซเชียลนะครับทุกคนเนี่ยมาดูความแตกต่างนะครับแผนที่ของที่ไทยกันบ้างนะครับแผนภูมิประเทศนะครับจะเห็นว่าเครื่องบินเนี่ย จะบินจะไม่บินผ่านประเทศกัมพูชาเลยนะครับแสดงว่า เขาบินมาที่ประเทศไทยนะครับแล้วดูครับนี่เป็น เครื่องบินที่บินผ่าน น่านฟ้า ประเทศไทยนะครับที่มาเที่ยวช่วงสงกรานต์นะครับทุกคนดู ไม่ไปลงที่กัมพูชาเลยครับดูแบบไม่มีเลยนะครับทุกคน มีหลงอยู่ลำหนึ่งเนี่ยหลงหลงอยู่ลำหนึ่งนะครับทุกคนนอกนั้นเนี่ยบินมาลงที่ประเทศไทยเลยนะครับทุกคนนี่ก็บ่งบอกแล้วว่าครับ เทศกาลสงกรานต์ที่ไทยเนี่ยต่างชาติเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับคนสำหรับประเทศไทย ก็ต่างชาติเยอะ เป็นล้านนะครับทุกคนแตกต่างจากกัมพูชานะกัมพูชาเนี่ยที่เขาบอกว่าอะไรนะ แปดหมื่นหนึ่งพัน แปดหมื่นกว่าคนนะครับทุกคนดูสิครับนี่ก็คือนี่เป็นจำนวนเครื่องบินเข้าน่านฟ้าประเทศไทยนะครับนี่ช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยนะครับทุกคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ย ต่างมา เข้ามาในประเทศไทยนะครับทุกคนเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับดูสิ ต่างจากที่เขมรมากเลยนะครับที่ไม่มีครับมีหลงอยู่ลำเดียวนะครับทุกคน พูดถึงกัมพูชานะครับเขาก็จัดเทศกาลสงกรานต์นี่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่า ไม่เป็นที่นิยมสำหรับชาวต่างชาติหลายๆประเทศนะครับที่เขาให้ความสนใจเนี่ย ให้ความสนใจประเทศไทยมากกว่านะครับกับเทศกาลสงกรานต์ โอเคครับทุกคนครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับประเทศ กัมพูชานะครับก็อีกไม่นานนะครับ ก็คงจะมีชาวต่างชาติไปเที่ยวที่ประเทศเขมรเยอะๆเหมือนกันนะครับทุกคน ก็เราดูกันต่อไปนะครับส่วนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็เม้นกันได้เลยนะครับทุกคนครับโอเคครับแอดก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Narong Channel สวัสดีครับโอ้โหดูฝรั่งคนนี้ครับดูหน้าตานี่คิ้วขมุดเลยครับทุกคน ดูแบบไม่มีความสุขเลยครับทุกคนครับ โอเคครับบ๊ายบาย
ソンクランソンクランさあ楽しもう。ソンクランソンクラン苦しみ消そう。ソンクランソンクラン家族揃う。ソンクランソンクランみんなで祝おう。